ต่อครับผม ถึงเวลาเก็บนะครับ ก้านแดงนะครับ คือ ต้นนี้นะครับถ้าอยากจะดูหางมันต้องขึ้นไปดูบนยอดนะครับ แต่คือได้เห็นลูกของมันแล้วว่ามีหางนะครับ ด้านล่างคือใบไม่มีหางแต่ผมว่าด้านบนน่าจะมีนะครับ แต่คงจะขึ้นยากนะครับสูงมากครับ ขอเก็บก่อนเดี๋ยว จะเอาไปลองชิมรสชาติแล้วค่อยบอกนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ นั่นคือแขนงมันนะครับนี่ดูต้นนะครับต้นใหญ่มากครับ ขึ้นไปถ่ายไม่ได้ผมเก็บแขนงมัน ไม่ค่อยโดนแดดก้านเลยไม่ค่อยแดงครับ แต่ในคลิปคือมันดูเล็ก แต่ถ้าได้มาดูต้นจริงนะครับต้นใหญ่มากนะผมขึ้นไปยืนบนนั้นนะครับ ตรงนั้นนะ เห็นไหม ตรงปางดำๆนั่นนะครับนะ คือถ่ายไม่ได้ครับมันเดี๋ยววันหน้าเนี่ยตอนนี้ฝนตกแล้วด้วยครับผมก็ลงมาก่อนนะครับดอกอะไรไม่ได้เก็บเลย นะครับ ใบด้านล่างก็มันจะแดงนะครับขึ้นไปดูด้านบนไม่เห็นหางนะครับหางกั้งไม่กั้งไม่รู้ครับแต่ลูกมันกั้งแต่ด้านบนผมไม่เห็นเพราะว่าผมขึ้นไปไม่สุดนะครับขึ้นไม่ได้นะครับ มันสูงเกิน โอเคครับฝนตกแล้วครับ ประมาณนี้นะครับใบสดๆนะครับปลอดสารพิษนะครับ เรียบร้อยครับ เก็บไปทดลองชิมนะครับ มือขึ้นกล้ามเลยนะครับ <laughs> หนักไม่หนักดูเอานะครับ ดบหน้าก่อนเดี๋ยวไม่นานได้นายอาจารย์ได้เก็บก็เดี๋ยวผมนี่ไง ก็คุณมาอาจารย์ครับไปแล้วไปแล้วครับผม ดูใบครับ ลักษณะของใบ ผมจะชอบกินใบแบบนี้นะครับ คือเรามั่นใจได้เลยว่า มันไม่มีสารพิษแน่นะครับ นี่ดูเห็นไหมเพลี้ยมีเพลี้ยด้วยนะครับ นี่ปลอดภัยนะครับ นะ นี่ครับ คือที่ผมไปเก็บขึ้นไปข้างบนนะครับ มันจะเป็นผมจะเก็บตรงแขนงมันนะครับที่มันไม่ค่อยโดนแดดนะครับ ก้านมันเลยไม่ค่อยแดง นะแต่ก็ยังที่ไทยดูด้านล่างนะครับตรงนั้นโดนแดดดีนะครับส่วนยอดสุดผมก็ขึ้นไปไม่ถึงนะครับ นี่ ครับยอดสวยอยู่ครับผมขอยอดมา นิดนึงนะครับเพื่อจะเอามาขยายพันธุ์นะ ดูชั้นนี่คือแขนงด้านบนนะครับ ซึ่งไม่เคยเก็บนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใบมันไหม คือ ผมว่ามัน เรื่องใบมันนะครับ มันอยู่ที่สายพันธุ์มากกว่านะครับ มันไม่เหมือนฝั่งชุมพรนะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ของเขาใบมันมากนะครับ เนี่ยเต็มที่ นี่ต้น10 กว่าปีนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ แต่คือเป็นต้นของสายเคี้ยวเลยครับ ต้นนี้นะครับ น้าเขาบอกว่า เคี้ยวมาทั้งหมดคือ เกิน20 ปีครับ เกิน20 ปี นะดูลักษณะใบก็ เป็นรูเห็นไหม นี่คือ ผมชอบแบบนี้นะครับ นะ ชอบใบแบบนี้นะครับ คือมั่นใจได้นะครับ นี่ใบสุก ก็ได้มาลองชิม เอามาชั่งแล้วก็4.8 โลครับ <laughs> เอามาทดลอง <laughs> ก็ไม่รู้จะกินทันไหมนะครับ เนี่ยครับ ใบมันใบแต่ไม่ได้หมายความว่าจะมันแบบ ฝั่งชุมพรก็นะนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ได้อยู่นะผมว่านะครับ ก็แถวนี้นะครับ ยังมีอีกหนึ่งต้นซึ่งอายุเยอะ เหมือนกันนะครับ ต้นนั้นใบมัน แต่เคี้ยวไม่ได้ คนเคี้ยว คือคนเคี้ยวนานๆนะครับเขารู้อยู่ว่าใบแบบไหน ที่เคี้ยวได้ คือพอลองชิมต้นนั้นนะครับ มันไม่อร่อยครับ นะใบมันเกินใบแก่เกินก็ผมหมายถึงที่นี่นะครับ คนที่นี่นะ ส่วน ที่อื่นผมไม่รู้นะครับ ว่าเขากินเขาเคี้ยวใช้ใบแบบไหนนะครับ แต่แบบนี้ของผมถือว่าแก่แล้วนะครับนี่ครับ แก่แล้วนะ โอเคมียอดเลยยอดมีแอบอยู่เดี๋ยวเพื่อนๆเห็นเดี๋ยวขอแบ่งอีกอันนี้ผมขอบอกก่อนว่า ได้มาไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครให้ตัดยอดของเขาหรอกครับ ถูกกฎหมายแล้วเก็บยอดไว้ให้ยอดมันออกใบแล้วขายใบดีกว่าครับนะครับ ขายใบดีกว่า ครับ แต่ที่ผมแบ่งปันก็ ผมก็อยากให้มีกันนะครับอยากให้ลองขยายพันธุ์ดู แต่ดูแล้วมันมีปัญหาหลายอย่างนะครับ ยอดเหี่ยวบ้างอะไรบ้างนะครับเสียบไม่ติดบ้างอันนี้ก็ผมคิดว่าผม หยุดแบ่งปันก่อนครับเรื่องยอด นะ ขออภัยด้วยนะครับ คือผมไม่สามารถหายอดให้ได้แล้วนะครับ นะ ขอโทษด้วยจริงๆครับ ก็ทดลองหาตามหาดูครับมีเผื่อมีคนแบ่งผมว่าต้องมีเยอะเลยครับขายยอดนะ ส่วนเรื่องต้นนะครับ เดี๋ยวขอตอบในคลิปนี้เลยนะครับ เมื่อก่อนผมรับเสียบใช่ไหมตอนนี้ผม หยุดรับเสียบนะครับ ผมคิดว่า ผมจะทำเสร็จแล้วถ้ามัน มีพอหรือว่าทำไว้พอแล้วเนี่ยผมจะมาแบ่งปันอีกทีนะครับแต่ว่าคือไม่รับเสียบแล้วไม่รับสั่งนะครับ เพราะว่ามัน ผมไม่ค่อยว่างได้ทำนะครับ มีหน้าที่หลายอย่างครับ นะ เอาไว้เป็นเอาเป็นว่าพร้อมวันไหน ผมจะมาแบ่งก็แล้วกันนะครับ ก็เห็น ในเฟซในอะไรเนี่ย เต็มไปหมดครับขายนะครับ ต้นเพาะต้นเสียบยอดนะครับ มีเยอะนะครับลองหาดูนะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามันมี การโกงการอะไรเกิดขึ้นนะครับเยอะเลยนะครับยิ่งใบถูกๆเนี่ยครับต้องระวังตรงนี้ให้ดีนะครับนี่ผมไม่ได้ขัดขาใครนะ แต่จะขัดขาผมก็ไม่เกี่ยวครับเพราะว่าผม เอาสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ไม่โดนใจใครก็ช่างมันนะครับ แต่คือ เมื่อถูกกฎหมายกันแล้วก็ไม่สมควรจะโกงกันแล้วนะครับทำมาหากินให้มัน แบบถูกต้องนะครับ เขาเปิดให้แล้วนะครับตรงนั้นนะขายจริงขายให้จริงให้มีของจริงแล้วขายให้จริง คุณก็มีรายได้แล้วนะครับอย่าไปโกงอย่าไปอะไรเขา นะครับ ต้องเห็นใจกันนะครับสายเขียวเหมือนกันนะครับ นะโอเคผมขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ส่วนเรื่องรสชาติเดี๋ยว ลองดูนะครับแล้วจะมาบอกทีหลังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินนะครับมันลงยากของผมนานนะครับกว่าจะโหลดได้นะครับผมลงกับโทรศัพท์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ